สุขสำบายดีพี่น้องยามบ่ายยามแลงๆพี่น้อง สุขสำบายดีพี่น้องยามแลงแลงหมักอื้อพี่น้องเอ้ย ห้องก็มาเห็นนี่ หมากบักเนี้ยใหญ่แล้ว จับเบิดเลย เครือหนึ่งสิแม่นจักหมากพี่น้องปอสิ มื้อเฮากินแล้วทิ่มลงมา หามันเกิดขึ้นนั่นเนี่ยพี่น้องผู้ ผู้ตั้งเท่าไรหน่วย นะ เครือหนึ่งมีอยู่สามสี่หน่วยเลย เด็ดยอดมันบ่มันออกมาเรื่อยๆนี่ ปอ อืม พี่ ลูกสาวกำลังสิทอดไข่พี่น้อง กินแลงมื้อนี้ มื้อเช้านี่ก็ เฮ็ด เพิ่นก็กวาดบ้านถูบ้านเนาะ ถือว่า เฮ็ดเวียกบ้านช่วยพ่อแม่ได้แล้ว แม่เพิ่นหุงข้าวไว้ โอ้ โอ้คือเก่งแท้เนี่ย ใส่น้ำตาลบ่น่ะ
อืม
ป้าใส่หลายแท้
ว่าหยัง
มื้อนี้เป็นแม่ครัว
มันเป็นแม่ครัว เป็นตัวแทนแม่ครัว
สุด
แฟด มีปลาลุง อ่ามัน มันขูดเลย
ซอยใส่แล้วหอม
มันขูดมันต้องเอาบ่วง
เพิ่นสิทอดไข่เมนูไข่เพิ่นว่า ลูกสาวเฮาจักหน่วย
หก
จักฟอง หกฟองคนละสองฟอง
หกฟอง บะ
คนละสอง
เออถูกแล้วเนาะ สามคน
แล้วมันสิเค็ม
เข้มอย่าว่าเราได้ทำ
เออ เอานะเอามาเคียงมาซอยหอมลงบัด โอ้เก่งๆ
วันนี้ฉันเป็นมือใหม่
นึ่งข้าวล้างถ้วยล้างบ่วงเฮ็ดกินก็เป็นทอดไข่ก็เป็นแหล้ว
เดี๋ยว
ปีหน้านี่ว่าลาบเทาแกงหน่อไม้แล้วปีหน้านี่
มันมันบ่แม่นสไตล์เรา
อ้ายน่ะยัง ผัดเป็นเบิดแล้วอ้ายน่ะ
เป็นยัง
เห็นว่ามันผัดสู่เมียมันกิน ปกเปกปกเปกพี่ทั้งหลัง
บ่มีผักคะใส่
ฝีมือลูกสาวหล่าสิแซ่บอยู่แล้วมื้อนี้ ขาก็ไปติดเอาแล้ว
อีแม่ว่ามันบ่มี บ่มีก็ต้องใส่
ล้างก่อน ส่ำนั้นล่ะ วันนี้เมนูไข่ลูกสาว ทานใส่แล้วบ่
หักไหม
มันกะทิม ซอยน้อยๆสิซอยหอมใส่ หัวกระเทียมเด้บ่ตำใส่บ่
สิใส่บ่ ใส่ก็ใส่
เอาเล็บดิกไว้ไหมนั่นน่ะ
นี่แหละ
เออดิกดิกดิกแล้วก็ยับไปมันจังบ่ จานมันถึกเจ้าของก็ได้ แซ่บสุดฝีมือแล้วพี่น้องลูกสาวเราเฮ็ดมื้อแลง
บางทีบางทีมันก็หวานเพราะว่าเราใส่อันนั้นก่อน
ใส่หลายแท้ ใส่หอมลงไป
ใส่หอมลงไป
แล้วก็คน
กระเทียม แล้วก็กระเทียมใส่ลูก
บ่ พ่อบ่มัก
หมักก็ต้องกิน นะจ๊ะนะจ๊ะ อืม มาเบิ่งดูค่ะบอก
เออคนโลด
มันติดแล้วนี่
คน เทลง
ที่เรา
เออ นั่นละ กวดลง พี่น้อง ลูกสาวทอดไข่ แซ่บอยู่ ทอดเองกินเอง
อืมกะ
ของปลาลุงกินข้าวนะตี้
ให้ก่อนกินข้าวนำกัน
อาหารแลงพี่น้อง ยังเฮ็ดเออคืออยู่
เปิดแฟลช
อันนี้บัง มาพี่น้อง โอ้ย มามา กินแลง ข้าวสวยแล้วก็ทอดไข่ฝีมือลูกสาวมื้อนี้ โอ้สุดยอดบ่จักเบิ่ง ชิมดู โอ้คักเลย ทอดไข่ก็เป็นนี่ว่า
เฮ็ดสิ่งน้ำปลาบ่ ฮะ
เอ้ยสิทันได้เฮ็ดแต่ว่ากลับมาสิเฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดหยัง
แน่ทอดให้ได้ได้ใช่ไหม บ่ ทอดให้ได้ได้ใช่ไหม
กินแล้ว
เฮ็ดบ่เป็นบ่
ไปนั่งหมองคุณนะ บีบน้ำปลาอย่างเงี้ยซอยกระเทียม บีบมะนาวน้ำปลาลงน้ำตาลลงนัวลงกระจก
เอา
ชิ้นหมูไผก็
ประมาณนี้
น้องมาหายบ่หรือผู้ใหญ่ใจะดี
น่าจะดี
ใหญ่ใจะดีซื้อ
อืม
มันจะอยู่ทางกรุงเทพ
สองโต หมูเนาะ เจ้าเอื้อลงมาหา นี่ก็ย่างแล้ว ขอบคุณคุณ ที่ทางกรุงเทพเด้อ จัดอัน หมูมาหาเนื้อหมูของพอมินี่ ขออยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บอย่าชุได้ความไข้อย่าชุมีเนาะเฮงๆรวยๆ มาเฮาก็ย่างเนาะ ฟ้าบ่มาเอาบ่ ฮะ
อยากเอาสิมา บอก
อ้าว บ่แล้วมันบ่มีหม้องเข้า
ก็ไปเบิ่งกับบ่ยังว่าบ่มี คุยของเงา
อืม เสียกันได้ก่ายจะเที่ยงนั่นแหละจะบ่ได้ลงคันได เอาก่ายจะเที่ยงโลด ย่างขวามไปโลด
เอาสิตี
อืม
สิตี
แม่เอาแม่ออกมาเลยเนาะ
ใช่ถูกครับ ฝีมือลูกสาวก็ พอกินอยู่นะ
มีกระทะมียังยาย อืมเข้มแท้
ดีแล้วนะเข้มมันนี่บ่ได้ อืมจาง มาสิเฮ็ดแล้ว หมูมาเฮ็ดหมูเอา
อะไร
อิ่ม อ๋อ
อืม กินอะไรกับหมูจิเหรอ กินข้าวเจ้ากับหมูสบายดีท่านผู้ชม
มันไม่มีหยังจะกินน้ำมันแล้ว
พอดีแล้วนะอันนั้นกระจางอันนี้เข้มใส่กัน
นี่แล้วขัวไข่หรือทอดไข่
พอเหอะ
คือหมุนอุ้ยปุ้ย บุเป็นแผ่นคือแม่เห็ดลูก
ก็เฮาเฮ็ดนะเขาค่อยเพิ่นนะมันจับเอามา โง่
นะ
อืมไฟบ่แห้ง เอาป้าทั้งกรุงเทพ
ขอบคุณหลายๆเด้อ รีวิวเหรอมึง ฮะ
เราถ่ายคลิปเนาะ เอามาเขาก็แบ่ง แบ่งที่ตวนน้ำ แต่แต่ก็ที่มาเอา ได้ไหมร้อย
มาเด้อปลาลูก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจชาแดนกระจ่องพ่อดีแทคเด้อปลาลุงสวัสดี
อืม